สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ quest quest หนึ่งที่สำคัญนะครับ ของ map Herta Station ครับ ซึ่ง quest ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือนี่เลย บัตรรับรองสิทธิ์ครับ คือ quest นี้เนี่ยเราจะต้องทำการเก็บบัตรรับรองสิทธิ์ให้ครบ สาม อันนะครับ เพื่อที่จะไปปลดล็อกห้องพิเศษนะครับ เพราะผมคิดว่าอาจจะมีเพื่อนๆที่ติด quest นี้เหมือนกับผมนะครับ พอเราลองมาดูในร้านค้าใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมยังขาดอีก สี่สิบ เหรียญเพื่อนๆ <laughs> เหรียญ Herta นะ แล้วมันก็ติดไอ้ quest สุดท้าย quest นี้แหละครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมหาครบ สาม จุดแล้ว ก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำนะครับสำหรับบัตรรับรองใบแรกนะครับ ก็จะอยู่กับนี่เลย ชายในผมทรง afro คนนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคุยนะครับ ให้คุยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะคุยไม่ได้อีกเพื่อนๆ และหลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆจะได้ใบนี้มาครับ บัตรรับรองสิทธิ์ขององค์กรนะครับ ใบสีเขียวนะ โอเค ก็ใบหนึ่งได้แล้วนะครับ ต่อมาใบที่สองครับ สำหรับใบที่สองเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่ base zone ครับ นี่ครับ แล้วก็วิ่งมานะครับ ยาวๆเลย ประตูด้านขวาตรงนี้นะครับ อ่ะ ใครที่ยังไม่เปิดนะครับ ก็ไปคุยเปิดให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วก็เข้ามาวิ่งตรงไปเลยครับ ตรงไปเลย ตรงไปเลย นี่นะครับ อันนี้ monster ก็ผ่านไปก็ได้ <laughs> เราต้องเข้ามาห้องนี้ครับ มันจะอยู่ในห้องนี้นะ พอเข้ามาครั้งแรกนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะเจอเนี่ย มันจะมีบอสตัวหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ และหลังจากที่เพื่อนๆปราบบอสเสร็จนะครับ มันก็จะมีกล่องสมบัติกล่องใหญ่นะครับ และเพื่อนๆก็จะได้รับบัตรอันนี้มาครับ น่าจะเป็นสีฟ้านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ บัตรรับรองสิทธิ์ของอ่านไม่ออกตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราได้มาสองใบแล้วนะครับ สุดท้ายให้มาที่ storage zone ครับ วาร์ปด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เลย อ่า นี่ครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ หันหลังครับ เข้าประตูตรงนี้เพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็อาจจะต้องเอ่อปลดล็อก mission นิดหน่อยนะครับ พอจุดที่เราจะไปเนี่ย มันจะอยู่เอ่อด้านบนสุดครับ ข้างในบนสุดเลยนะ ก็แนะนำว่าให้วิ่งตามผมเลยก็ได้นะครับ เนี่ยครับ วิ่งมายาวๆนะ วิ่งมาคุยปลดล็อกตรงนี้ครับ อ่ะ นี่เลย อุปกรณ์ควบคุมนะครับ ไม่กดไม่ได้ อ่ะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นครับ ขึ้นด้านบน วิ่งกลับไปตรงจุดแรกนะครับ นี่ แล้วก็มาคุยอันนี้ครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ แล้วก็วิ่งไปที่จุดสูงสุดได้เลยนะครับ ก็พอเข้ามาห้องนี้นะครับ มันก็จะมี quest ให้เพื่อนๆทำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะได้กล่องของขวัญกล่องใหญ่เหมือนกัน แต่บัตรที่เราต้องการเนี่ยเพื่อนๆ มันจะตกอยู่ตรงนี้ครับ นี่เลย หน้าห้องตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงที่ผมจิ้มอยู่ครับ <laughs> ใบสุดท้ายมันจะอยู่ตรงนี้นะ อย่าลืมมาคุยกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคลียร์ข้างใน แต่ไม่มาคุยข้างหน้าตรงนี้เนี่ย มันจะไม่ได้นะครับ ซึ่งใบสุดท้ายที่เราจะได้เนี่ย ก็จะเป็นบัตรสีแดงอันนี้ครับ บัตรรับรองสิทธิ์ของดวงดาวนับพันนะครับ และหลังจากที่เพื่อนๆได้ครบทั้งสามใบแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกลับมาที่ base zone อีกรอบนึง แล้วก็วิ่งไปตามรูทเดิมเลยครับ นี่ครับ แต่ห้องที่เราจะเข้าเนี่ยคือห้องด้านขวาตรงนี้เพื่อนๆ จะเป็นห้องสุดท้ายนะครับ ที่มันจะต้องใช้บัตรทั้งสามใบถึงจะเข้าได้นะ อ่านี่ครับ เราก็ยืนยันเลยครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเนี่ยเราได้เหรียญ Herta มาอีกห้าสิบละ พอเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี monster นะครับ นิดหน่อย
とどまれ。
โอเค อ่าหลังจากที่จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีกล่องสมบัตินะครับแบบนี้นะ เออ โอเค ได้สี่ดาวด้วยนะครับ เด็ดเลย เพียงเท่านี้นะครับ quest บัตรรับรองสิทธิ์ทั้งสามใบก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆที่กำลังติด quest นี้เหมือนกับผมอยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกม Honkai Star Rail รวมไปถึงเทคนิคดีๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。